โอ้น้องนวลน้องนวล กินไส้ไก่นะ ลากขึ้นเลยครับ โอ้โหสวยงาม ครับสวัสดีครับที่นี้พบกับผมนะครับปลายิ้ม Fishing Thailand ครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาอยู่ที่อ่างแม่ปุยครับอำเภอสามเงาจังหวัดตากครับ นี้เราก็มาสายแล้วนะครับแดดแรงน่าดูเลยวันนี้ ก็สำหรับที่นี่ก็จะเป็นงานหน้าดินนะครับ อาจจะลองตีทุ่นลอยดูบ้างนะครับเผื่อปลาจีนนะครับแต่หลักๆเนี่ยผมตั้งใจจะมาตกหน้าดินนะครับสำหรับทริปนี้ ก็บรรยากาศดีครับที่นี่ก็มีนักตกปลามาไม่ค่อยมากนะครับอยู่ตามจุดต่างๆนะครับสำหรับที่นี่ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอเค มาแล้วครับประมาณแต้มแรก ไซส์ใหญ่เลยทีเดียว เป็นปลาแก้มช้ำครับ โอ้โหถือว่าใหญ่มากเลยไซส์นี้ โอ้ ยอด คุ้มค่าที่รอคอย <laughs> ดูครับ ใส่นี้สักก่อน โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห ตะเพียนสวยๆ อย่างหนาครับ โอ้ โห เคยแล้วมั้งโอ้โห กินน้ำตึง ลอยปลานิล นั่นแน่มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว โอ้งามอย่างนี้นี่เอง สองขอเลย นี่ สวยๆมาแล้วครับน้องนิน ยอด นะครับ อยู่ไหมอยู่ไหน อยู่ อย่างเงี้ยโดน ไม่ลิ้นกันหรอก ไม่ โอ้โห เราจะได้ ธรรมดานะเนี่ยตะเพียนหรือเปล่าเนี่ย ไก่ไปนี่ทำงานอีกแล้ว
โอ้สะดือยังไม่ขัดเลยเอามาขึ้นมาแล้ว
ถูกใจ
รุ่นนี้สัก100 รอบเนาะ
โอ้มันตัดทั้งสองขอเลยฮะ ใช้ไก่เบ็ดโฟมเข้าไปในปากหมดเลยฮะ ว้าว แบบนี้ครับที่เราตามหาโอ้โห สวยๆ เรามาดูด้านข้างครับ พี่ไหว บอกไอ้ขาวเหรอ ฮะ พูดเล่นโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาแล้วน่ะ ฮะ โอ้ โอ้ ตะเพียน โอ้แน่นอนแฮะโอ้ใหญ่ใหญ่ ตะเพียนอย่างหนาเดี๋ยวลากขึ้นเลยครับ ดันโลเลยครับ โอ้แน่นอนครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็ดูแล้ว เงียบๆนะครับพอตกเย็นมา น้องนวลน้องนวล ลูกนี้ ครับด้านโน้นน่าจะมีการเยื่อปลา ใหญ่ครับ ได้ไม่ได้โอ้โหกำลังจะตักละ หลุดแล้วหลุดแล้วเรียบร้อยครับ ปลาอะไรเอ่ย ตะเพียนครับตะเพียน ผมบอกเลยตะเพียนที่นี่ไม่ธรรมดาครับ โอ้โห เต็มปาก โอ้โหใหญ่ ตะเพียนที่นี่ใช้ได้เลยครับ พอกลางวันมาก็แดดเริ่มร้อนแล้วครับนี่ตอนนี้ออปชั่นเสริมของเรา ได้กลางแล้ว นานๆได้กลางทีครับ
ความนุ่มเย็น ให้ความเย็น ความเย็นกับ
ของแท้มันมาแล้ว มีไฟไว้ อันนี้ลอยวูบแล้วนั่นแน่ ลอยอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
แล้วปลานิลที่นี่ไซส์ใหญ่
ไปสวยนะ
พอๆกับตะแบก
โอ้โหมาแล้วครับ น้องนีนเช้านี้ ไส้ไก่หมักไปยิ้มเต็มปากครับ เดี๋ยว ครับสำหรับช่วงนี้นะครับปลากินก็จะห่างตัวสักนิดนึงนะครับ ก็เหมาะแก่การพักผ่อนครับ ปลาเล็กก็ไม่ค่อยกวนเท่าไหร่ ก็มีเวลาชิวๆนะครับ สำหรับตัวเบ็ดที่ใช้นะครับ ผมใช้ 0.8 ครับอันนี้เป็นซอง 0.5 แต่ที่ใช้ทำตะกร้อวิ่งนะตะกร้อตาย2ขอนะครับเป็น 0.8 ตัวนี้ใช้อยู่นะครับ ก็ลองปรับใช้ดูครับถ้ามันเหงาก็ลดขนาดตัวเบ็ดลงนะครับ ถ้ามันกินดีเอาไม่อยู่ก็เพิ่มขนาดเอานะครับลองดู ในเวลาพักเที่ยงครับ เมนูก๋วยเตี๋ยว เอาแท้เอาทำไมมันเบาอย่างนี้ มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มโอ้โห นี่โอ้ย ยกไม่ไหว <laughs> อย่างหนาครับน้องนินที่นี่โอ้โหสุดยอด ไปจัดไปอีกหนึ่งแต้ม สวยงามครับ เอาเลยเอาเลยโอ้โห <laughs> มันหยอกมันหยอก โอ้โห ไส้ไก่ปลายิ้ม FC ปลายิ้มครับ ไส้ไก่ปลายิ้มทำงาน มาก็จัดตะเพียนนะ อยู่เก่าไม่เก่าดูนี่ครับดูซองนี่โอ้โห ใช้ เก็บ ไม่ทิ้งฮะใช้หมดไปแล้วใช่ไหม
หมดครับเรา แบ่งไปออก
อ๋อ
มันบางเลอะมันมดนั่นมดผมมดไม้คอยมาครับ
โอ้โห ทางนี้ทางนี้โอ้ยยอ สับแล้วครับสวยเราโอ้โหของแท้หรือเปล่าเนี่ย เหรอ ดึงตึงจังเลยนะ เสื้อเขานี่เท่จริงๆ ให้ดูกันด้วย โอ้น้องนวลน้องนวล กินไส้ไก่นะ ลากไปเลยครับ โอ้โหสวยงาม แน่นอนจริงๆไส้ไก่ปลายิ้มทำงานแล้วครับ
อร่อยของอร่อยก็ไก่
ครับตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วครับได้เวลา เดินทางกลับกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมผลงานกันครับสำหรับทริปนี้ครับอ่างแม่ปุย นี่ โอ้ว้าวใช้ได้ใช้ได้อ่ะ มากองตรงนี้ก่อนเลย ดู โอ้โหจัดจ้านจัดจ้าน ถือว่าสนุกครับสำหรับหมายนี้ ดู สำหรับคลิปนี้ครับ ชุดนี้เลยครับ จัดว่าเด็ดครับ ครับสำหรับการมาเยือนอ่างแม่ปุยนะครับทริปนี้ก็ถือว่าสนุกครับนานแล้วนะครับที่เราไม่ได้มาเยือนที่นี่นะครับ สำหรับน้าๆท่านไหนที่สนใจหาซื้อเหยื่อและอุปกรณ์ตกปลานะครับ หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านครับหากไม่มีนะครับ สั่งซื้อได้ทางเฟซและเพจครับไส้ไก่หมักปลายิ้ม จะมีน้องๆแอดมินคอยตอบอยู่นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับปลายิ้ม Fishing Thailand ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ